บ่
ก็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 จังในหนังสือก็บอกว่าบิดาก็คือพ่อแม่
เออ เออกันนั่นแหละ
เออ
ไอ้มารดามันแปลว่าหยังนี่
ก็สิแปล
ตัวแปลความหมายมันไหมมันมาจากศัพท์หยัง
แต่ในหนังสือก็ว่ามารดาก็แปลว่าแม่นั่นแหละแต่ว่ามันติด
มารดามันมาจากภาษาบาลีนะมาจากบาลีแปลว่ามารตา มารตาแปลว่าหยังแม่หมายมารตา ความเป็นมารเห็นบ่ ความหมายมันบ่ดีเด้ แต่ภาษาไทยนี่ใส่เป็นเรื่องปกติเลยแต่ว่าพ่อแม่นี่จะจะดีที่สุดนะ แต่เป็นพ่อแม่มันเป็นตรงเลยมาตาปิตา นะมันมันไปตาม คันว่า มารตาปิตา มันจึงจะแปลว่ามารดาบิดาเห็นบ่ นะจากนั้นทายกต้องเบิ่งคือกันเด้เวลาเฮาว่านี่ภาษาบาลีมันจะเป็นมาตาปิตโรนะมาตาปิตามาตาปิตโร เวลาแปลก็ต้องเป็นพ่อแม่ อันนี้ตรงศัพท์เลย กันเพิ่นว่า มารตาปิปิตโร มารตาปิตาหรือว่ามารตาปิตโร อันนี้จึงว่า มารดาบิดาเห็นบ่ ความหมายมันต่างกันเนี่ยระหว่างพ่อแม่ กับมารดาบิดา เพราะว่ามารดาเนี่ยมันขยายไปเป็นกิเลสมารตาเห็นบ่ ความเป็นมาร ความเป็นมารผู้เศร้าหมองกิเลสเห็นบ่ มัจจุมารตา ความเป็นมาร นะคือความตายเห็นบ่ความตายเป็นมารเด้นะเสนาเสนามารตา ความเป็นมารของเสนากองทัพเห็นบ่กองทัพเป็นมารเด้ นะ ขันธมารตาความเป็นมารของขันกองนะบ่ว่าจะเป็นขันหาขันนะ นะเทวบุตรมารตาความเป็นมารของเทพเห็นบ่ เทพบุตรนะเทวบุตรมารตาความเป็นมารของเทพบุตรหรือว่าเทพบุตรมารว่าเทพเทวเทวตีตามารตา นะความเป็นมารของเทพธิดาเห็นบ่มันเป็นไปตามศัพท์ได้นี่ ว่าไปตามศัพท์ นะ กุมารตา ความเป็นกุมารเห็นบ่กุแปลว่าหยังกุกรรมกรรมซัว ภาษาความเป็นมารซัวนะมันได้บอกความหมายไปเบิ่งเอาโกมารตา นะ เราจะมี ชินามารตานะ ความเป็นมารของชินะนี่เป็นยังไงนะชิตามารตา ความเป็นมารของชิตะนะ นะอาชินะ อาชินามารตาเป็นยังไงนะ นะชินะแปลว่าเสือเป็นบ่อชินะเสือนะ ชนะนะ ต้องไปเบิ่งดีๆมันมีหลายอย่างเลยนะ ก็ว่าม่านม่านเนี่ยโอ้ยขยายได้อาตมาก็บอกไอ้พระเปลี่ยนด้วยกัน เพราะว่าในแบบนึงเพิ่นเพิ่นพาเพิ่นพาแปลนะ เพิ่นพาแปลจังซี่นะจริงๆมันแปลได้หลาย หลาย หลายอย่างแต่ถ้าเปลี่ยนเป็นพ่อแม่มันจะ มันก็น่าจะดีกว่าความหมายมาตามันตรงกับศัพท์บาลีมาตาปิตโรนะ กันเป็นเป็นมามารตาปิตาหรือมารตาปิตาโรเออเป็นมารดาบิดาอันนี้มันจึงจะได้ศัพท์มันจะมันจึงจะเข้ากัน กับสภาวะ นะศัพท์เดิมนะกับศัพท์บาลีนะอันนี้บอกให้ให้ฟังเพราะอาตมาเรียนบาลีมาก ก็พอหู แน่นะ ฉะนั้นหลายๆอย่างมันก็ต้องค่อยๆพัฒนาไป นะค่อยๆเรียนรู้ไป เพราะว่าการศึกษาทำให้เฮาหูหลายกว่าเก่านะ การปฏิบัติคือกันนะ ฉะนั้นอยู่อยู่บ้านเฮาว่าแม่นว่าโอ้ เคยใส่จังซี่แม่นแล้วนะอาตมาแต่ก่อนอาตมาก็บ่ได้ทวงเนาะตอนหลังมาศัพท์มันบ่ตรงกับบาลีทุก บาลีมันมาตาปิตามาตาปิตโรเวลามาแปลว่ามารดาบิดามันบ่ตรงนะมันบ่ตรงกับศัพท์บาลี นะ อันนี้คือให้เฮาแปลมันตรงกับศัพท์เดิมเขา นะ ส่วนก็แปลว่ามารดาบิดานี่เป็นภาษาไทยแต่ว่าเฮาก็ไปเบิ่งไปเทียบกับบาลีแล้วมันบ่แม่นมารตาเด้ บาลีบ่ได้บ่ได้ใส่ว่ามารตาปิตา นะใส่มาตาปิตาฉะนั้นให้แปลว่าพ่อแม่นี่ตรงที่สุดตรงศัพท์นะตรงศัพท์เดิม นะส่วนผู้ใดจะแปลว่าบิดามารดาก็เรื่องของเขาไปแต่วัดเฮาอยากให้ใส่ พ่อแม่นะเพราะว่ามันน่าจะตรงกับศัพท์โตศัพท์เดิมศัพท์บาลีความหมายบาลีอันนี้มันจะใกล้เคียงกัน นะแม่เอา นะภาษาเขมร นะ นะ อันนี้คือ ให้เอาไปศึกษาดูนะเพราะว่าการศึกษามันได้หลายหลายแง่หลายมุมแล้วแต่ครูบาอาจารย์ นะท่านเข้าใจไม่เหมือนกันนะใช้ได้แต่เพียงแต่มันจะตรงศัพท์บาลีเดิมหรือไม่นะ นะ จะต้องใช้มันตรงกับศัพท์บาลีเดิมนะมันก็จะนะเรียกว่ามันจะเข้ากับสภาวะธรรมได้นะ ถ้าไปแปลว่ามารดาบิดาปุ๊บสภาวะธรรมมันขัดกันเนี่ยระหว่างมาตาปิตามาตาปิตโร นะที่เขาสวดนะ เวลามาแปลเป็นบิดามารดานี่บ่ตรงกันเลยสภาวะมันบ่เข้ากัน นะทั้งที่ภาษาไทยใส่ได้แต่ว่าทางภาษาทางธรรมมันมันบ่เข้ากัน ความหมายมันจะขัดกันอันนี้คือในแง่ของของสภาวะธรรมภายในนะส่วนทางโลกเขาก็ใส่ ได้ทั้ง ทั้งสองอย่างนะ อันนี้คือในเรื่องของสมมติบัญญัติได้นี่นะแต่ในทางธรรมนี่มันต้อง มีการปรับให้มันเข้ากับสภาวะภายในสภาวะความเป็นจริงนะ มาตาคือแม่ปิตาคือพ่อนะบ่แม่นมารตาเด้นะถ้ามารตาความเป็นม่านเออ มันอีกอันนึง นะกันบาลีใส่ว่ามารตาปิตาเนี่ยมาแปลว่าบิดามารดาเนี่ยบ่ผิด นะ การว่าบาลีเขาใส่มาตาปิตามาตาปิตาโรมาแปลว่าบิดามารดานี่มันบ่ตรงเด้ บ่ตรงตามศัพท์เรื่องของของเขานะ อันนี้คือเรื่องของภาษาเด้นี่นะ นะให้เอาไปศึกษาเบิ่งนะว่าที่เฮาใส่มานี่มันถูกบ่มันผิดบ่ กันมีคนท้วงแล้วฟ้าวแก้ดีที่สุดนะ นะอันนี้คือสิ่งที่ฝากไว้นะเพราะว่าบางอย่างเฮาเรียนมา บางทีเฮาบ่ได้เรียนมาก็ต้องฟังคนเรียนมานะคนเรียนมาเขาฮู้เด้ เขาฮู้ความหมายฮู้ศัพท์ฮู้ที่มาที่ไป ไอ้หมู่เฮาก็ว่าตามเขาบ่ฮู้ว่าถูกบ่ฮู้ว่าผิดนะ ฉะนั้นต้องฟังบางอย่างต้องฟัง นะคันอาตมาบ่ได้เรียนบาลีเรียนภาษามาเออ ค่อยว่ากันนะแต่มาเรียนมานี่ก็ต้องฟังนะบางอย่าง นะนี่คือสิ่งที่อยากให้พัฒนาไปกว่าเก่านะ แต่ที่ผ่านมาก็ผ่านไปแล้วบ่ต้องไปสนใจหรอกเอาปัจจุบันนี่แหละนะ เอาปัจจุบันที่เราจะได้ยกระดับโอ้แก้แค่นิดเดียวเลยทายกคนละเรื่องนี่ความหมายนะ พ่อแม่กับมารดาบิดานี่คนละคนละอย่างในสภาวธรรมนี่นะ อันนี้คือสิ่งที่ฝากไว้ว่านะบางอย่างเขาก็ว่าจนติดปาก นะว่าจักจักปีแล้วทายกว่าว่าบิดามารดา ว่ามาจักปีแล้ว เนี่ยทายก
หลายปีแล้ว
หลาย <laughs> บ่มีคนบอกเลยเป็นบ่ เป็นบ่
แล้วว่ามาจั่งใดก็ว่า
เอาก็แบบเป็นบ่แบบผ้าวาเป็นบ่เป็นบ่
กับเบิ่งในหนังสือว่าตามเขาได้แล้ว
ก็ได้เลยหนังสือเห็นบ่ หนังสือบ่แม่นว่าจะถือทุกทุกโตเนี่ย
หนังสือถือก็ถือหนังสือผิดก็ผิด
นั่นล่ะนั่นล่ะเขาจึงบอกว่านี่ล่ะมีคนมาซีบอกเลยเด้ ทายกจะจะได้ความหมายใหม่เลย เราไปเบิ่งเบิ่งว่ามันความหมายมันต่างกันเพราะว่าไม่แต่พระสวดด้วยกัน อาตมาบอกว่าให้ไปให้ให้เปลี่ยนเป็นพ่อแม่เลยนะ มันจะได้สภาวธรรมมันจะตรงกันมันจะเข้ากันได้เลยกับกับภาษาบาลีมันเชื่อมต่อกันเด้ เพราะว่าสภาวธรรมกับบาลีนี่มันเชื่อมต่อกัน ที่อาตมาสวดเห็นบ่สวดบางเสาสวดบางหัน บ่ได้สวดทั้งตามเก่าเหมือนเด้มีการขยายให้เบิ่ง นะศัพท์ตัวเดียวนี่มันสามารถที่จะถอดได้หลาย หลายหลายอย่างนะ นะด้านถูกก็ได้ด้านผิดก็ได้นะอันนี้คือสิ่งที่ที่ให้เอาไปศึกษานะเพราะว่าเรื่องของมนต์นะ วังหันเบิ่งกับตาลปัตรอิทธิมันอิทธิมนต์นะเห็นบ่มันบ่คือพุทธมนต์เนี่ย อิทธิมนต์หมายถึงว่าหยังนะอิทธิมันโต มนต์คือความสำเร็จหรือว่ามนต์ของฤทธิ์นะ อิทธิมันมีหยังแน่นะฉันทิฏฐิมันโต นะมนต์นะหรือว่าผู้มีปัญญาก็ได้มันตีคนมีปัญญา นะหรือว่า มนต์ที่ ที่ คือฤทธิ์หรือว่ามนต์ของฤทธิ์ของความพอใจฉันทะนะ นะวิริยทิมันโต มนต์ความสำเร็จคือความเพียรเกิดจากความเพียร นะจิตจิตติดจิตติดทิมันโต มนต์ที่เกิดจากความสำเร็จเพราะความคิดนะ วิมังสิทธิมันโต นะมนต์ที่เกิดจากความสำเร็จ ที่ด้วยการพิจารณาเห็นบ่นะ บางทีเฮาใส่มาจนปกติ ครูบาอาจารย์กับพาว่าจังซี่ตำราก็ว่าบอกจังซี่ โดยที่เฮาบ่ได้เบิ่งว่าเอ๊ะมันผิดบ่มันตรงบ่มันมีดีกว่านี้บ่นี่เรื่องของวิมังสาอะไรนี่ตัวปัญตัวตัวปัญญาดิ เอิ้นอิทธิบาทสี่นะอิทธิบาทสี่ฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาหรือว่าเป็นกันต่อกันก็เป็นฉันทะวิริยะจิตตวิมังสิทธิมันโต เห็นบ่มนต์ที่เกิดจากความพอใจ ความเพียรความคิดความพิจารณาหรือเกิดจากความพิจารณาความคิดนะแล้วก็ นะด้วยความเพียรที่เกิดจากความพอใจเห็นบ่มันสามารถแปล นะแปลรวมกันได้นะ กันแยกเป็นคนละโตก็ได้ร่วมกันก็ได้ นี่คือเรื่องของปัญญา เรื่องของความรู้ปัญญาก็มีหลายสุตตมยปัญญาปัญญาที่เกิดจากการฟัง จินตามยปัญญาปัญญาที่เกิดจากการเอามาคิดมาพิจารณา ภาวนามยปัญญาปัญญาที่เกิดจากการลงมือปฏิบัติหรือว่าเราลงมือทำแล้วเกิดความรู้ขึ้นนะทำให้มันเกิดให้มันมีขึ้นนะ ฉะนั้นปัญญามีอยู่หลายหลายอย่างมาเป็นมาฟังมาก็เชื่อเลยบ่แม่นเอามาคิดเบิ่งก่อนเอ๊ะครูบาอาจารย์เพิ่นพาวาเพิ่นบอกมันแม่นบ่นะ นะเอามาลงมาพิจารณามาศึกษามาค้นคว้านะ จนเฮาเกิดความเข้าใจด้วยตัวเราเองเห็นบ่ตัวนี้จึงจะแม่นปัญญาของเฮา อย่างบางอย่าง เฮา เฮาว่าตามได้อยู่เป็นเบื้องต้นนะตอนที่เฮายังบ่ทัน ฮู้บ่ทันเข้าใจโกนี้นะ กันเฮามีพระที่เพิ่นบอกครูบาอาจารย์มาบอกโอ้มัน มันอันนี้บ่แม่นเด้อมันมีดีกว่านี้นะอยากให้แปลมันชัดกว่านี้ให้มันตรงกว่านี้กับภาษาบาลีนะ นะอันนี้คือเฮาถือว่าเป็นคนสี่ขุมทรัพย์แล้วเด้ปัญญาแล้วเด้ บ่แม่นเรื่องของความเชื่อศรัทธาอย่างเดียว ศรัทธาอาจจะผิดก็ได้อาจจะถือก็ได้นะบางอย่าง นะฉะนั้นศรัทธาต้องมีปัญญา มาคุ้มนะ มาซอยมันจะได้ บ่หลงงมงายนะ พิธีกรรมคือกันบทสวดคือกัน นะธรรมะก็สวดตามแบบมาโอ้ยบ่แม่นจักปีเนาะตั้งแต่เป็นเนตรเป็นพระมาเป็นสิบยี่สิบปีพุ่นแล้ว กว่าที่เฮาจะมาตีมนเตก มาขยายได้นะ มาขยายมาถอดนะมาแยกนะให้เบิ่งนะแต่ก่อนเฮาสวดเฮาฟังแต่อเสวนาจะพาลานังเห็นบ่ นะการไม่คบคนพาลแต่ของธรรมะเสวนาจะอันธพาลังอันธพาลานังการไม่คบคนบอดและคนโง่เห็นบ่คนพาลอันธพาลเอง นี่มันจะขยายเป็นอย่างนี้สุปันติตานันจะเสวนา นะการการคบบัณฑิตที่ดีนะสุดีงามง่ายเห็นบ่บัณฑิตมีแต่บัณฑิตเลี้ยวซ้ำก็มีเด้นะ บัณฑิตซัวก็มีนะ ฉะนั้นหลายๆอย่างมันจึงมีการขยาย นะแม้แต่ปฏิรูปเทศวาโสจะการอยู่ในประเทศที่สมควร วังหันอาวาลคัตุปมาปริยติสัทธรรมปฏิรูปเทศวาโส นะการอยู่ใน การอยู่ในประเทศที่สมควรที่เหมาะสมกับพระปริยัติสัทธรรมที่เปรียบด้วยงูพิษเห็นบ่ แม้แต่พระสัทธรรมปริยัติสัทธรรมก็ยังเรียนมาแบบงูพิษก็มี นะจำตามกันมาบ่ฮู้ว่าถือบ่งูพิษแล้วมาเถียงกันเออมันบ่ตรงตามแบบตัว นะพระมหาสวดจังซี่มันบ่แม่นเด้เห็นบ่ เขาบ่คิดว่าเอ๊ะการที่เฮาขยายเบิ่งว่าเออมันมีต่างจากแบบตัวนี่มันมีขยายถอดออกมาได้ แต่ก่อนเฮาก็มีส่วนแต่ปฏิรูปเทศวาโส การอยู่ในประเทศที่เหมาะสมจักอีหยังว่าประเทศปฏิรูปเทศวาโสแม่นบ่ คันเอาสัทธรรมปฏิรูปเทศวาโสมาใส่เออมันชัดเจนขึ้น การอยู่ในที่เหมาะสมกับพระสัทธรรม พระสัทธรรมมีอย่างแน่ปริยัติสัทธรรมปฏิบัติสัทธรรมปฏิเวทสัทธรรม นะหรืออสัทธรรมปฏิรูปเทศวาโสการอยู่ในที่เหมาะสม กับอสัทธรรมนะของอสัทธรรม ที่ที่ที่ไม่ใช่สัทธรรมเห็นบ่ นะปริยัติปฏิบัติปฏิเวทก็ขยายเป็นอรักขทูปมาปริยัติปฏิบัติปฏิเวทอีกนะ แล้วอนัตลกทูปมาปริยัติปฏิบัติปฏิเวทนี่เป็นยังไงนะ อันแรกเนี่ยเบิดว่าเรียนปฏิบัติปฏิเวทที่เปรียบด้วยงูพิษเป็นอย่างไร นะอันที่สองเรียน ปฏิบัติเข้าใจ นะที่เปรียบด้วยบ่เปรียบด้วยงูพิษเนี่ยเป็นอย่างไรเห็นบ่ หรือเปรียบด้วยบ่แม่นงูพิษเนี่ยเป็นอย่างไรนะ นิสรณะปริยัติปฏิบัติปฏิเวทสัทธรรมปฏิรูปปฏิวาโสนั้นเป็นอย่างไร การอยู่ที่เหมาะสมกับพระปริยัติปฏิบัติปฏิเวทสัทธรรมที่เป็นเครื่องออกจากทุกข์นิสรณะเห็นบ่ อันนิสรณะปริยัติปฏิบัติปฏิเวทสัทธรรม ปฏิรูปสัทธรรมปฏิรูปเทศวาโส การอยู่ในที่เหมาะสมกับพระปริยัติปฏิบัติ ปฏิเวทที่ไม่ออกจากทุกข์นั้นเป็นยังไงนะ พันดาคาริกะหรือพันดาคาริยะปริยัติปฏิบัติปฏิเวท ปฏิเวทปฏิรูปเทศวาโส นะการอยู่ในที่เหมาะสมกับปริยัติปฏิบัติปฏิเวทสัทธรรมที่เปรียบด้วยคุณคลังเป็นอย่างไร เห็นบ่ คำว่าปฏิรูปศัพท์เดียวเนี่ยเขาสามารถที่จะถอดขยายให้เห็น นะมันแม้แต่ปริยัติยังมีสัมมาปริยัติสัมมาปฏิบัติสัมมาปฏิเวท พระสัทธรรมปฏิรูปปฏิสวาโสมิจฉาปริยัติมิจฉาปฏิบัติมิจฉาปฏิเวทสัทธรรมปฏิรูปปฏิสวาโสเห็นบ่การเรียนถูกการเรียนผิดปฏิบัติถูกปฏิบัติผิดเข้าใจถูกเข้าใจผิดนะการอยู่ที่เหมาะสมกับพระสัทธรรม นะที่มันมีทั้งเรียนถูกเรียนผิดปฏิบัติถูกปฏิบัติผิดเข้าใจถูกเข้าใจผิดเป็นอย่างไร เห็นบ่นะฉะนั้นการ ศึกษา นะการเรียนการปฏิบัติจึงต้องศึกษาตลอดชีวิต ปฏิบัติตลอดชีวิต เกิดความรู้เกิดความเข้าใจตัวปัญญานี่ปฏิเวทตัวปัญญานี่นะเกิดความรู้ความเข้าใจ อย่างชัดเจนตลอดชีวิต บ่แม่นว่าก็เรียนในจบประถมแล้วตอนนี้จบแล้วนะจบมัธยมจบปริญญาแล้วนะอันนั้นแค่ตามระบบซื่อๆนะเรียนตามระบบที่เพิ่นจัดไว้ ที่เพิ่นกำหนดให้เฮาเรียน ในใน ในเบื้องต้นนะ ส่วนที่เฮาจะมาค้นคว้านะมาปฏิบัติลงมือศึกษาตามที่เราต้องการนะเรียกว่าเรียนตามอัธยาศัยหรือปฏิบัติตามอัธยาศัยความรู้ความเข้าใจตามอัธยาศัยที่เฮาพอเรียนได้พอปฏิบัติได้ พอรู้ได้ อันนั้นมันเป็นของเฮาเองเนี่ยนะอันนั้นเรียนรู้ตลอดชีวิต นะปฏิบัติตลอดชีวิตนะ สามารถเฮ็ดได้ตลอดชีวิตนะเห็นในความแตกต่างระหว่างอยู่ในระบบนะระบบก็เป็นอีกเบื้องต้น แค่เบื้องต้นนะ ฉะนั้นเราต้องมาหาต่อยอดที่เราเรียนมานี่มันมีต่างจากที่ครูบาอาจารย์บอกบอ มนต์คือกัน มนต์ของบ้านเราเนี่ยไม่ใช่มนต์มนต์มนต์เดิมนะมนต์เก่าเราสวดมานานแล้วเป็นมนต์ขยาย เกิดจากได้เรียน ได้ปฏิบัติแล้วเกิดความรู้เกิดความเข้าใจคือตีมนต์แตกนั่นเอง นะมันไม่ใช่มนต์แบบแบบอย่างเดิมเดิมอย่างเดียวนะอย่างอย่างเดิมเราเรียนมาพอรู้บ้างนะ พอมาขยาย พอพอมาขยายตอนนี้เป็นตัวปัญญาแล้วนะมาขยายให้ดูว่ามันสามารถต่อเรียกว่าเป็นธรรมก็ได้นะ มันธรรมมนต์ มันไม่ใช่มีพุทธมนต์อย่างเดียวนะมีพรหมมนต์ นะทิพมนต์นะ นะมันมีตั้งหลายอย่างนะคำว่ามนต์มนต์ไม่ใช่มีของพุทธะอย่างเดียวนะ นะพุทธะยังมีอดีตพุทธะปัจจุบันพุทธะอนาคตพุทธะมนต์เหมือนกันแบบต้องมีความต่างกันอยู่แล้ว สัมมาสัมพุทธมนต์มิจฉาสัมพุทธมนต์เป็นยังไงถอดไปได้ถึงขนาดนั้น นะ พรหมมนต์นะ มนต์ที่ประเสริฐพระมนต์ของพรหม <coughs> ที่ประมนต์มนต์ที่เป็นทิพย์ มหามนต์มนต์ใหญ่เวทมนต์เห็นว่าเวทมนต์เกี่ยวกับพวกคาถาเวทะเวทะก็เป็นตัวปัญญาเหมือนกันเวทะพระเวท แค่นั้นมันได้มีแค่ แค่อย่างเดียวนะอย่าไปคิดว่ามีพุทธมนต์อย่างเดียวไม่ใช่นะอันนั้นเป็นเป็นอีกเป็นอีกส่วนหนึ่งนะไม่ใช่ทั้งหมดนะเราไปดูมนต์อื่นที่มันต่างจากพุทธมนต์มีหรือไม่ นะ นะมันปนกันอยู่ธรรมมนต์อยู่ที่ตรงไหน นะมนต์ของธรรมนะ นะฉะนั้นเราต้องดูด้วยสังฆมนต์มนต์ของสงฆ์ นะ ฉะนั้นพระมนต์นะพระพุทธมนต์อย่างเงี้ยมนต์ของพระนะ หิมนต์มนต์ของคฤหัสถ์หัตถมนต์ฆราวาสมนต์เป็นยังไงนะ ฉะนั้นเราสามารถที่จะขยายให้เห็นความแตกต่างนะอัตตมนต์มนต์ของตน อนัตตมนต์ไม่ใช่ของตนพระมนต์มนต์ของของคนอื่นนะพระมนต์อัญญมนต์อนัญญมนต์พระมมนต์พรหมมนต์เห็นไหมนะบรมมนต์ นะมันสามารถที่จะต่อยอดนะไม่แต่สุขมนต์ทุกมนต์มนต์ดีมนต์ไม่ดี นะ นี่คือสิ่งที่จะต้องใช้ปัญญาเรื่องของปัญญาความรู้มันมันไม่มีขีดจำกัด ไม่ได้จำกัดว่าจะต้อง เหมือนอดีต ที่ครูบาอาจารย์ว่าไว้อย่างนั้นไม่ใช่อันนั้นเป็นแค่แค่ส่วนหนึ่งนะไม่ใช่ทั้งหมดเรียกว่าอดีตมนก็ได้ มนที่มันผ่านพ้นไปแล้วเป็นอดีตมนปัจจุบันมนมนที่กำลังเกิดขึ้นนะแต่นี่เดี๋ยวนี้อนาคตมนมนที่ยังมาไม่ถึง นะฉะนั้นมันไม่ได้มีแค่ เก่า อย่างเดียวหรือในแบบอย่างเดียวที่ครูบาอาจารย์ไม่ได้บอกไว้มันมีอยู่ ที่มันกำลังเกิดขึ้น นะทุกวันนี้มันอยู่ที่ไหน นะ มันมีสาเหตุมาจากอะไรมันเกิดมาจากอะไรเกิดมาจาก นะใคร ทำให้มันเกิดขึ้นนะ นี่คือสิ่งที่จะต้องเรียนรู้จะต้องศึกษา หลายๆคนส่วนมากจะติดแต่ของเดิมนั่นแหละนะเพราะว่าเคยว่าอย่างไงครูบาอาจารย์ว่าอย่างไงก็จำได้แค่นั้น ก็คิดว่ามีแค่นั้น นะฉะนั้นถ้าเรามาศึกษาในแง่ของปัญญาแล้วมันกลับไปไกลมาก นะความรู้เราจะกว้างนะ แล้วเราจะเห็นความแตกต่างเลยว่าอดีตเป็นอย่างนี้ครูบาอาจารย์ท่านแต่งไว้อย่างนี้เรามาขยายมันชัดขึ้นกว่าเดิม มันก็เกิดได้ความรู้ของตัวเราเองมันเป็นความปัญญาของเราเอง ถ้าเราจำแค่แบบมา จำแค่ครูบาอาจารย์มาส่วนนั้นเป็นของครูบาอาจารย์อยู่นะไม่ใช่ของเรานะ มันเป็นของครูบาอาจารย์อยู่ โยม โยม ไม่ครมเนี่ยถ้าครมเนี่ยครมกราว
ชื่อที่บ้านถึงวงเลยหลวงตาเอ้ย
ตัวตัวนี้กราวเนาะเพราะว่าลกบุ้งอันนี้เนาะเวียกรบปน
จ้างเลยที่บ้านตอนชื่อบ้านถึงวง
เวียกมันบ้านรบปกติเนาะมันครมเนี่ยใจเวียกไม่ได้ มันไม่ผ่านเลยไม่ไม่เคารพอ่ะ ช่วงพระเทศเนี่ยเคยบอกหลายครั้งแล้ว นะพระพูดเราอย่าไปพูดแทรกเป็นบาปเป็นกรรมกับเราไอ้คนอื่นก็ตั้งใจฟังเรามาคุยแบบ นี่นี่คือสิ่งที่บ้านเรายังยังต้องแก้ไข นะ คือเราต้องเกรงใจคนอยู่ข้างคนอื่นก็ตั้งใจพระพระฟังพระพระ พระบอกนะ แต่มาคุยกันแบบนี้มันไม่ได้อันนี้คือสิ่งที่จะต้องฝากไว้นะ หลายๆหลายๆครั้งนั่นแหละบางทีเราลืมลืม ว่า ผู้ฟังก็ต้องตั้งใจฟังนะ เราจะได้ฟังในสิ่งที่ไม่เคยฟังนะหรือว่าสิ่งไหนที่เคยฟังแล้วเรายังไม่เข้าใจชัดก็จะเข้าใจชัดนี่เป็นปัญญานะ เวลาพระสวดหรือมีคนบอกนี่เราไม่ตั้งใจฟังแทนที่เราจะได้ปัญญาเราเราไม่ได้เลยนะ อันนี้คือสิ่งที่ต้องระมัดระวังเรียกว่าสำรวม นะอยู่นี้ต้องช่วงที่เราจะต้องต้องฟังนะถ้าพระไม่ได้สวดไม่ได้ไม่ได้เทศเอออันนั้นก็คุยกันไปไม่ได้ว่า แต่พระสวดเนี่ยอย่าไปพูดกันหรือไปพูดข้างนอกนะอาตมาเคยไล่โยมแล้วหลายหลายคนแล้ว ช่วงที่พระสวดพระเทศอะไรเนี่ย มีธุระอะไรไปคุยกันข้างนอกอย่ามาคุยอยู่ในศาลามันไม่ได้ เพราะมันรบกวนมันขัดมันตีกันเสียงมันตีกัน แม้แต่อาตมาก็ยังยังพูดไปว่าทำไมโยมต้องมามาคุพูด พูดแข่งนะพูดแทรกนะอันนี้สิ่งที่ที่จะต้องแก้ไขไปบอกนะ แต่ช่วงที่อยู่ในศาลาเนี่ยถ้าสำรวมได้ดีสำรวมวาจา เรียกว่าวจีกรรมเองนะวจีกรรม นะแต่พูดพูดให้ค่อยที่สุดอย่าให้รบกวนคนอื่นนะอันนี้คือสิ่งที่ฝากไว้ นะเพราะว่าบางทีคนเรามันลืมนะนานๆครั้งเจอกันนะไม่ได้รู้ว่าโอ้ขณะไหนเราจะต้องสำรวมตั้งสำรวมจิตสำรวมวาจา สำรวมกายนี่ตัวศีลทั้งนั้นเลยนะ เป็นตัวศีลทั้งนั้นเลยนะความเป็นปกตินะ ฉะนั้นการที่จะบอกบางอย่างอันนี้เหมือนอาตมาบอกความลับให้ฟังนะนี่ ที่ได้เรียนมาปฏิบัติมานี่ไม่ใช่ว่าจะได้ทุกรูปนะ นะบางทีเขาไม่บอกด้วยซ้ำไป นะเพราะว่ากว่าจะได้มามันยากลำบากเรียนมากี่ปีตาสมาเสียสมองเสีย ลงทุนขนาดไหนกว่าจะได้รู้ความรู้ตัวนี้ขึ้นมานะพอเราได้มาแล้วมาบอกโยมก็ไม่ตั้งใจฟังอีกมาคุยกันอีกนะอันนี้คือสิ่งที่จะต้องต้องระวังต้องสำรวม นะบางอย่างเราต้องรู้เอ๊ะกาละเรียกว่ากาลเทศะ ช่วงนี้เราอยู่ในช่วงไหนนะช่วงฟังธรรม นะพระเทศน์พระสวด อันนี้คือช่วงที่เราต้องสำรวมแล้วนะ ถ้าพระไม่ได้สวดไม่ได้อันนี้โยมคุยกันปกติได้ นะอันนี้คือสิ่งที่มันเป็นนิดเดียวท่านเองที่บางที่เราไม่ได้ไม่ได้คิด มันมีคนบอกมันมีคนเตือน นะอันนี้คือสิ่งที่จะต้องรู้นะ นะไปดูที่อื่นนะที่อื่นเขาเงียบมากบางที่เขาเคารพเคารพธรรมนั่นเอง นะฉะนั้นญาติโยมบางบางคนก็ไม่รู้ อาจจะไม่ค่อย นะยังไม่ ไม่ค่อยรู้เรื่องเหล่านี้นะเพราะเราอยู่แบบวิถีชาวบ้านแต่มาในวัดมันคนละเรื่องเลยนะคนละอย่าง เนื่องจากคนที่เขาอยากฟังธรรมมีอยู่ นะถ้าเรามีปัญหาเราไปคุยกันข้างนอกอันนี้มันดีที่สุดนะเรียกว่ากิริยามารยาทนั่นเอง มารยาทในชุมชน ในเวลาสำคัญนะอันนี้คือสิ่งที่ฝากไว้ นะ นะก็ค่อยๆพัฒนาไปนะเพราะว่าคนเรามันผิดพลาดก็ด้วยกันได้ทั้งนั้นแหละบางทีความลืมนั่นเอง นะลืมแป๊บเดียวสตินะไม่ได้รู้ว่าเออขณะนี้พระกำลังสวดอยู่หรือเปล่าพระกำลังนะบรรยายธรรมอยู่หรือเปล่านะอันนี้คือสิ่งที่ที่เขาฝากไว้ นะสุดท้ายนี้นะบุญกุศลที่ญาติโยมได้ตั้งใจมาทำบุญ นะสมาทานศีล นะฟังธรรมในวันนี้ จงมารวมกันเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวปัจจัย ส่งไปให้นะดวงวิญญาณของบรรพบุรุษพ่อแม่ปู่ย่าตายายครูอุปัชฌาย์อาจารย์ นะสรรพสัตว์ทั้งหลาย นะได้อนุโมทนาในบุญกุศลครั้งนี้ บุญกุศลที่ได้ทำในครั้งนี้จงย้อนกลับมาหาญาติโยมทุกท่านทุกคน จงประสบความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นไปชอบประกอบด้วยธรรม ก็ขอให้ความปรารถนานั้นจงประสบความสำเร็จแก่ญาติโยมทุกท่านทุกคนเทอญ สำหรับปัจจัยที่ญาติโยมนะ นั่น ที่อยู่ในพานวันนี้เป็นปัจจัย หนึ่งพันห้าร้ หนึ่งพันห้าสิบห้า บาทนะมาเปิ้น ห้าสิบปรัมนะ